ทีหนึ่งนะคะซึ่งอาจจะคิดดอกเบี้ยจากผู้กู้เนี่ยอาจจะร้อยละ7อย่างนี้เป็นต้น ส่วนต่างที่เกิดขึ้นเขาเรียก margin นะคะปล่อยกู้ร้อยละ7กู้มาร้อยละ2นะก็ส่วนต่างที่เกิดขึ้นก็คือ 5% ก็คือเป็นกำไรของธนาคาร ซึ่งในที่นี้นะคะเขาบอกว่าการนำเงินฝากไปปล่อยกู้จะถือเป็นการสร้างเงินเพิ่มขึ้นในระบบ อ่ะเรามาดูกัน มันเป็นการสร้างเงินเพิ่มขึ้นในระบบอย่างไร ตัวอย่างที่นี้นะคะถ้าดาวสร้างเงินฝากนะของธนาคาร ถ้าดาวฝากเงิน 100,000 บาทที่ธนาคาร A ธนาคารใดธนาคารหนึ่ง แล้วธนาคาร A เนี่ยนำเงินไปให้เดือนกู้ 50,000 บาท สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ 1 ดาวเนี่ยยังคงมีเงิน 100,000 บาทเท่าเดิมถูกไหมก็แค่เอาเงินไปฝากไว้แต่ตัวเองเนี่ยยังมีเงิน 100,000 บาทเท่าเดิม กับ 2 ก็คือเดือนเนี่ยจะมีเงิน 50,000 บาทเพิ่มขึ้นมา ถามว่าในที่นี้เงิน 50,000 บาทของเดือนเกิดจากอะไรก็คือเกิดจากที่เดือนเนี่ยไปกู้เงินมา นั่นหมายความว่าเดือนเนี่ยจะมีเงิน 50,000 บาท ถูกไหมคะนั้นในกรณีนี้เราก็จะได้ว่าปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจจะเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ย ดาวมีเงินฝาก 100,000 จะเพิ่มขึ้นเป็น 150,000 บาทก็คือเกิดจาก 1 ดาวยังมีเงินฝากกับ 2 ก็คือเดือนมีเงินที่ไปกู้มาเพิ่มขึ้นอีก 50,000 นะคะนี่คือตัวอย่างนะคะในเรื่องของการสร้างเงินฝาก เห็นไหมคะพอมองแบบนี้เราก็จะเห็นภาพมากขึ้นนะคะว่าอ๋อพอเป็นการกู้เสร็จปุ๊บเงินสดมันก็เลยมาอยู่ในมือนะคะมันก็เลยทำให้ปริมาณเงินเพิ่มขึ้น คราวนี้เรามาดูกระบวนการมากดีกว่า กระบวนการสร้างเงินฝากนะคะ ในที่นี้กระบวนการมีอะไรบ้าง 1. ดาวนำเงินสดมาฝากกระแสรายวันที่ธนาคาร A เงินฝากนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเงินฝากขั้นแรก primary deposit นะมันก็เหมือนกับการที่เราเนี่ยนะคะเดินเอาเงินไปฝากธนาคาร นะสมมติว่าคุณแม่ให้เงินมา 1,000 บาทเนี่ยเอาเงินไปฝากธนาคาร 1,000 บาท แสดงว่าเงินที่ไปฝากธนาคารเนี่ยก็คือเงินฝากขั้นแรกที่เรียกว่า primary deposit 2. เมื่อธนาคารได้รับฝากเงิน สิ่งที่ธนาคารจะทำคืออะไร เมื่อธนาคารได้รับฝากเงินนะหนึ่งก็คือธนาคารเนี่ยจะต้องกันเงินส่วนหนึ่งไว้สำรองตามกฎหมาย เขาเรียกว่า legal reserve ก็คือเงินที่สำรองตามกฎหมาย อย่างเช่น ถ้าสมมติว่ามีคนเอาเงินมาฝากที่ธนาคาร A 100 บาท อัตราเงินสดสำรองตามกฎหมายเท่ากับร้อยละ5นั่นหมายความว่าเงิน 100 บาทที่ธนาคารได้เนี่ย ธนาคารต้องการ 5 บาทไว้ให้กับธนาคารกลาง แล้วตัวเองเนี่ยจะเอาเงินไปใช้ในเรื่องของการให้กู้นะคะ หรือว่าในเรื่องของการทำกำไรเนี่ยได้แค่ 95 นี่คือคำว่าเงินสดสำรองตามกฎหมายทำไมต้องมีเงินสดสำรองตามกฎหมาย เงินสดสำรองตามกฎหมายเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นเพราะว่ารัฐเนี่ยต้องการควบคุมนะคะ ไม่ให้ธนาคารเนี่ยนะทำการเขาเรียกว่าทำการหากำไรจน ขาดความระมัดระวัง เพราะจริงๆแล้วเนี่ยธนาคารหากำไรเนี่ยกำไรมันเกิดจากเงินนะเงินของผู้ฝากถูกไหมดังนั้นถ้าเกิดธนาคารเนี่ยนะคะหากำไรโดยไม่ระมัดระวังท้ายที่สุดเนี่ยเงินของผู้ฝากอาจจะกลายเป็นหนี้ศูนย์ นะหนี้ศูนย์ก็คือไม่สามารถจ่ายเงินต้นคืนได้นะคะเพราะฉะนั้นในกรณีเขาเลยบอกว่าธนาคาร A เนี่ยนะคะพอได้เงินฝากมา100บาท ธนาคาร A ก็จะเก็บเงินสดสำรองตามกฎหมายนะสมมติว่า 5% ก็คือ5บาทเก็บไว้แล้วก็ส่งไปที่แบงก์ชาตินะให้แบงก์ชาติเก็บไว้นะการันตีไว้ซึ่งในที่นี้เงินที่เกินเมื่อกี้เกิน95บาทถูกไหมเงินที่เกินส่วนที่เหลือเนี่ยนะคะสิ่งที่ธนาคาร A จะทำก็คือธนาคาร A ก็จะเอาเงินที่เหลือส่วนนี้ ไปปล่อยกู้ ซึ่งการปล่อยกู้ในที่นี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการสำรองส่วนเกิน excess reserve เพราะว่ามันเกินมาแล้วถูกไหมคะมันเกิน5บาทก็คือเกินส่วนที่สำรองไว้นะสำรองตามกฎหมายร้อยละ5คือ5บาทนะเกินมาอีก95บาท ส่วนที่เหลือเนี่ยสำรองส่วนเกินเนี่ยจะเป็นส่วนที่เอาไปปล่อยกู้ ซึ่งธนาคารจะนำเงินสำรองส่วนเกินไปให้เดือนกู้ถ้าเดือนนำเงินที่กู้มาใช้จ่ายหรือชำระค่าสินค้าในที่สุดเงินจำนวนนี้ก็จะถูกนำมาฝากที่ธนาคารใดก็ตามในระบบก็จะกลายเป็น derivative deposit ก็คือเป็นเงินฝากขั้นต่อไป นะในที่นี้เนี่ยนะคะถ้าใครยังไม่เห็นภาพนะคะลองดูตรงนี้นะคะอ๋อก่อนที่จะพูดถึงนะคะในที่นี้พอธนาคาร B เนี่ยนะคะได้ derivative deposit ก็จะเก็บเงินสำรองไว้แล้วก็ทำเหมือนเดิม นะพอได้เงินฝากมาเอาเงินฝากส่วนหนึ่งไปการสำรองตามกฎหมายเอาเงินที่เหลือมาใช้ปล่อยกู้พอปล่อยกู้นะคะปล่อยไปกู้ที่ธนาคาร B ธนาคาร B ก็ทำเหมือนเดิมได้เงินมาเอาเงินส่วนหนึ่งไปสำรองตามกฎหมายส่วนที่เหลือปล่อยกู้ก็จะเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆถ้าดูตัวอย่างอันนี้อาจจะเห็นภาพมากขึ้น ตัวอย่างบอกว่าสมมุติว่าธนาคารต้องเก็บสำรองตามกฎหมาย 7% และมีผู้เริ่มนะคะจากและเริ่มจากผู้ฝากเงินที่เป็นเงินสด100ล้านบาทที่ธนาคาร A สิ่งที่เกิดขึ้นในที่นี้คืออะไรนะมองภาพ มีคนฝากเงิน100ล้านบาทที่ธนาคาร A ธนาคาร A จัดการสำรองตามกฎหมาย 7% 100บาท 7% ก็คือ7บาทถูกไหมคะแล้วก็เงินที่เหลือเนี่ยเอาไปให้กู้ ซึ่งนั่นหมายความว่าเงินฝาก100นะสำรอง7เงินจะเหลือกู้แค่93ถูกปะฝากมา100นะคะ แต่ว่าต้องสำรองตามกฎหมายไป 7% เหลือให้กู้ได้แค่93เงินให้กู้ตัวนี้นะคะจะกลายเป็นเงินฝากนะคะสมมติว่าในกรณีนี้เนี่ยนะคะนายกเนี่ยเอาเงินไปฝากธนาคาร A แล้วธนาคาร A ก็กันไว้ 7% ธนาคาร A ก็ให้นายขอกู้อีก93นายขอกู้93ในกรณีนี้เนี่ยนะคะสมมุติว่าเงินที่นายขอกู้เนี่ย93เนี่ย นายขอเนี่ยเอาไปจ่ายค่าสินค้า แล้วคนที่ได้ค่าสินค้าเนี่ยเอาเงิน 93 เนี่ยไปฝากไว้ทั้งหมด นั่นหมายความว่าเดิมเงินฝากมี 100 ถูกไหมหักสำรองตามกฎหมายไป 7% ก็จะเหลือแค่ 93 สมมติว่าอาจารย์ได้กู้มา 93 บาท อาจารย์เอาเงิน 93 เนี่ยไปปล่อยกู้อีก 93 บาท นะคะอันนั้นในที่นี้พอมีการปล่อยกู้แน่นอนว่าพอปล่อยกู้เสร็จปุ๊บก็ต้องเอาเงินมาฝากอีกธนาคารหนึ่ง พอเอาเงินมาฝากก็ทำให้เงินสำรองตามกฎหมาย กลายเป็น 6.51 เห็นไหมเงินต้นลดลงเงินสำรองตามกฎหมายก็มีมูลค่าลดลง ทำให้มีเงินให้กู้ 86.49 แล้วก็วนทำไปเหมือนเดิมเอาเงินให้กู้นะมาฝากธนาคาร ฝากธนาคารได้เงิน 86.42 เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนะคะ ก็หักสำรองตามกฎหมาย 0.05 นะหักสำรองตามกฎหมายก็จะเหลืออยู่ที่ 80.44 เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะเราจะได้ว่าเงินฝากที่มีทั้งหมดเนี่ยนะคะจะเท่ากับ 1,428.57 นี่คือกระบวนการสร้างเงินฝาก นี่คือเงินฝากที่เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจ 1,428.57 นะคะถามว่าเงินฝากตรงนี้เกิดจากอะไรก็เกิดจากเงินฝากของธนาคาร A บวกกับธนาคาร B บวกกับธนาคาร C บวกกับธนาคาร D 100บวก93บวก86บวก80บวกไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะนี่คือเงินฝากที่สูงที่สุด ที่ธนาคารพาณิชย์จะสามารถสร้างได้ในกรณีที่ฝากเงิน100และเงินสำรองตามกฎหมายเท่ากับร้อยละ7ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ในกระบวนการสร้างนี้เนี่ยนะคะเราอาจจะทำได้ง่ายกว่านั้นนะเมื่อกี้เราต้องทำทีละลำดับถูกไหมแล้วเราก็เขียนตัวเลขออกมา วิธีการที่ง่ายกว่านั้นคือเราสามารถหาปริมาณเงินฝากที่สูงที่สุดได้นะคะโดยในที่นี้นะคะเป็นปริมาณเงินฝากที่สูงที่สุดนะที่ระบบธนาคารจะสร้างนะซึ่งได้จากเงินฝากขั้นแรก เป็นไปตามสูตรดังนี้สูตรของมันก็คือ D เท่ากับ P ส่วน R D ในที่นี้เนี่ย D dog เนี่ยนะคะก็คือเงินฝากสูงสุดที่สร้างได้ นะเหมือนเมื่อกี้ 1,400 ใช่ไหมคะ 1,400 กว่าๆ2ก็คือตัว P P คือเงินฝากขั้นแรก P ไม่ใช่ราคาสินค้านะคะ P คือเงินฝากขั้นแรกนะ primary นะคะในที่นี้ก็ยกตัวอย่างเช่นนะคะอาจารย์เดินที่ธนาคารอาจารย์เงินอาจารย์ไปฝาก100 บาท งั้นเงินฝากขั้นแรกของธนาคารก็มีค่าเท่ากับ100ส่วน R ใหญ่ข้างล่างเนี่ยนะคะมันก็คืออัตราเงินสดสำรองตามกฎหมาย นะอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมายนะคะนั่นหมายความว่าในกรณีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าจำนวนเงินฝากขั้นแรกที่มีเนี่ยจะทำให้อัตราเงินสดสำรองตามกฎหมายสูงที่สุด อาจจะทำให้ปริมาณเงินฝากสูงที่สุดเป็นเท่าไหร่นะนั้นวิธีการคือ D เท่ากับ P ส่วน R เอาเงินฝากขั้นแรกตั้งหารด้วยอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมายจะกลายเป็นเงินฝากที่สูงที่สุดที่สามารถสร้างได้ นะอันนี้ยกตัวอย่างเป็นตัวเลขนะคะบางปีนะคะโจทย์ก็มีให้เราคำนวณนะคะดังนั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ว่ามันคืออะไร ตัวอย่างที่เป็นตัวเลขในที่นี้นะคะถ้าราคาเท่ากับ100ล้านบาท R อัตราเงินสดสำรองตามกฎหมายเท่ากับ 7% คำว่าเท่ากับ 7% ในที่หมายความว่าไงหมายความว่า 7% นี่คือ 0.07 ถูกไหมก็คือ 7 หารด้วย100นั่นหมายความว่านะคะในที่นี้ถ้ามีคนเอาเงินมาฝาก100ล้านบาทหรือ100บาท จะต้องสำรองไว้ตามกฎหมาย7บาท หมายก็คือ 7% นะคะสำรองไว้ตามกฎหมาย7บาท ซึ่งในที่นี้ถ้าเราอยากรู้ว่านั่นหมายความว่า เงินทั้งหมดที่จะสร้างขึ้นได้ในระบบเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นในที่นี้ D ก็เลยเท่ากับ100หารด้วย 0.07 นะเพราะ 7% ก็คือ7หาร100 7หาร100คือ 0.07 ถูกไหมคะ100หารด้วย 0.07 ก็เท่ากับ 1,428.57 ล้านบาท นั่นหมายความว่าระบบธนาคารเนี่ยจะสร้างเงินฝากนะคะรวมกันไม่เกิน 1,428.57 นั่นคือเงินฝากที่สูงที่สุดที่ธนาคารพาณิชย์สามารถสร้างได้ แต่ในที่นี้เขาบอกว่ามีแต่นะแต่ในที่นี้เขาบอกว่าแต่ในความเป็นจริงจะไม่มีการสร้างเงินฝากมากจนถึงในระดับสูงสุด ทำไมถึงไม่มีเงินฝากสร้างระดับสูงสุดสาเหตุมันก็มีหลายอย่างนะอันนี้ยกตัวอย่างเช่นธนาคารจะเก็บสำรองไว้สูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดจึงปล่อยกู้น้อยลง นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วกฎหมายอาจจะกำหนดที่ 7% แต่ตัวธนาคารเองอาจจะนะคะทำการสำรองของตัวเองไว้อยู่แล้ว 15% อย่างนี้เป็นต้น นะคะดังนั้นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันก็อาจจะไม่เกิดผล นะ โอเคนะคะนี่คือกระบวนการสร้างเงินฝากนะคะนี่คือกระบวนการสร้างเงินฝากดังนั้นในที่นี้สิ่งที่เราต้องรู้คืออะไรนะเมื่ออ่านโจทย์ให้มาเราต้องรู้ว่า P เงินฝากขั้นต้นนะคะมีมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่ R คืออัตราเงินสดสำรองตามกฎหมายคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์มีมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่ดังนั้นนะอุปสงค์ของเรานะคะความต้องการของเราคือ อุปสงค์ก็คือ D ก็คือปริมาณเงินนะคะปริมาณเงินขอโทษทีนะคะ D คือปริมาณเงินสูงสุดที่สร้างได้ นะ ในที่นี้นะคะ นั่นคือเราหากเราต้องการจะหาว่าปริมาณเงินสูงที่สุดที่เราสามารถสร้างได้เป็นเท่าไหร่ นะปริมาณเงินสูงที่สุดที่สามารถสร้างได้เป็นเท่าไหร่ก็คือให้เราเอาเงินฝากขั้นต้นเงินฝากของคนแรกที่ฝากธนาคาร หารด้วยอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมาย นะจะได้ค่าออกมานะคะซึ่งโจทย์ที่เคยออกนะก็อาจจะให้สูตรมานะคะแล้วเราก็ต้องแทนค่าให้ถูกว่าถ้าอ่านข้อมูลจากโจทย์แล้วตัวไหนคือ P ตัวไหนคือเงินฝากขั้นต้นตัวไหนคือ R ตัวไหนคือเงินสดสำรองตามกฎหมายตัวไหนคือ D ตัวไหนคือปริมาณเงินที่เพิ่มขึ้นหรือปริมาณเงินฝากที่สร้างขึ้นได้นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ถัดมาเราจะพูดถึงทฤษฎีปริมาณเงิน ทฤษฎีปริมาณเงิน quantity theory of money เขาบอกว่าเป็นทฤษฎีพื้นฐานนะที่เชื่อมโยงปริมาณเงินกับระดับราคา โดยมีหลักการนะมีสมการสั้นๆว่า MV เท่ากับ P คูณ T นะถ้าใครสนใจจะเรียนปริมาณเงินเนี่ยจะต้อง มีรู้หลักการตัวนี้เลยว่ามันคืออะไรนะคะ MV เท่ากับ P คูณ T คืออะไร ในที่นี้คำว่า M ก็มาจาก money supply ก็คือปริมาณเงิน พูดง่ายๆก็คือเงินที่มีอยู่ในระบบเศรษฐกิจถูกไหม V คืออัตราเร็วในการหมุนเวียนของเงินนะคะ อัตราเร็วในการหมุนเวียนของเงินคืออะไรนะคะ อาจารย์ยกตัวอย่างอย่างนี้นะคะ อย่างเช่น อาจารย์มีเงิน 20 บาท อาจารย์เอาเงินไปซื้อขนมนะคะที่ซุ้มน้ำหรืออะไรก็ตามนะ20 บาท นั่นคือเงินจากอาจารย์เนี่ยนะคะไปให้กับแม่ค้า 20 บาท นี่คือการหมุนเวียนของเงินครั้งที่ 1 พอแม่ค้าได้เงินมา 20 บาท แม่ค้าก็เอาไปจ่ายค่า สมมติว่าจ่ายค่ากับข้าว 20 บาท นั่นคืออัตราการหมุนเวียนของเงิน 20 บาทครั้งที่ 2 แม่ค้าที่ขายกับข้าวอาจจะเอาเงินไปซื้อน้ำนะคะจ่ายไปอีก 20 บาท นั่นคือการหมุนเวียนของเงินครั้งที่ 3 เห็นไหมคะ นี่คืออัตราการหมุนเวียนของเงินก็คือ อยากรู้ว่าเงินที่เปลี่ยนมือจากคนหนึ่งไปคนที่ 2 ไปคนที่3เนี่ยมีความเร็วเท่าไหร่ นะคะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ใน 1 เดือนอย่างนี้เป็นต้นนะคะนั่นคืออัตราความเร็วในการหมุนเวียนของเงิน อันที่3นะตัว P ตัว P คือระดับราคาโดยเฉลี่ยคำว่าระดับราคาในที่นี้เนี่ยนะคะไม่ได้หมายถึงราคาสินค้าชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่เป็นระดับราคาสินค้าหรือที่เป็นลักษณะของดัชนีราคานะคือราคาสินค้าโดยทั่วไป ส่วนตัวที่ 4 ตัวที่ 4 คือตัว T T คือ transaction นะคะก็คือปริมาณสินค้าที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนในระยะเวลาหนึ่ง นะ T ในที่นี้เนี่ยนะบางตำราอาจจะเป็นตัว Y หรือว่าตัว D ก็คือเป็นปริมาณที่ผลิตสินค้าที่ผลิตขึ้นในประเทศนะในช่วงปีนั้นๆก็ได้ เพราะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างสมการ 4 ตัว ระหว่างตัวแปร 4 ตัวนี้คืออะไร MV เท่ากับ P คูณ T นะคือปริมาณเงินคูณด้วยอัตราความเร็วในการหมุนเวียนของเงิน จะต้องเท่ากับราคาคูณด้วยปริมาณสินค้าที่ผลิตขึ้น เพราะนั้นในที่นี้เนี่ยเขาบอกว่า โดยส่วนมากเนี่ยนะคะในระยะเวลาสั้นๆ อัตราการหมุนเวียนของเงินหรือว่าตัว V เนี่ยนะคะกับปริมาณสินค้าที่ผลิตได้เนี่ยจะค่อนข้างคงที่ อย่างเช่นในช่วงระยะเวลา 1 ปีอย่างเงี้ยนะคะ GDP หรือสินค้าที่ผลิตขึ้นเนี่ย ก็จะมีจำนวนที่แน่นอนจำนวนหนึ่ง ตัว V อัตราการหมุนเวียนก็เหมือนกันนะคะในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยอัตราการหมุนเวียนก็จะคงที่นะอัตราการหมุนเวียนในที่นี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเราใช้เทคโนโลยีอย่างเงี้ยนะคะปัจจุบันนี้อัตราการหมุนเวียนของเงินก็ค่อนข้างจะเร็วขึ้นถูกไหมอย่างเช่นเราอาจจะอยู่ในห้องเรียนนะดูอินเทอร์เน็ตเอ๊ะเราชอบเสื้อตัวนี้จังเลยอ่ะกดซื้อจ่ายตังค์นี่คือการหมุนเวียนเกิดขึ้นทันทีถูกไหมคะเพราะนั้นในที่นี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดเทคโนโลยีหรือว่า ในเรื่องความอำนวยความสะดวกมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร อัตราการหมุนเวียนของเงินเนี่ยก็ค่อนข้างจะคงที่ในระยะเวลาหนึ่ง นั่นหมายความว่ายังไงนะคะ นั่นหมายความว่าในกรณีนี้นะคะ สูตรที่ใช้ในการคำนวณนะคะก็เลยบอกว่านั่นหมายความว่าในกรณีนี้นะคะถ้า V และ T คงที่ ปริมาณเงิน M จะเปลี่ยนแปลงก็คือขึ้นอยู่กับราคาสินค้า ไหมสมการของเรา MV เท่ากับ P คูณ T ถูกไหม เมื่อ V และ T คงที่มันก็เหลือแค่ M กับ P นั่นคือปริมาณเงินจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อนะคะปริมาณเงินเนี่ยจะเปลี่ยนไปจะทำให้ราคาสินค้าเปลี่ยน คือ M เปลี่ยน P ก็เปลี่ยน เมื่อปริมาณเงินคืออะไรปริมาณเงินคือเงินที่มีอยู่ในระบบเศรษฐกิจถูกไหมเมื่อปริมาณเงินเปลี่ยนก็จะทำให้ราคาสินค้าเปลี่ยนไปในทิศทางเดียวกัน นั่นหมายความว่าในกรณีนี้ถ้าปริมาณเงินเพิ่มขึ้นปริมาณเงินเพิ่มเนี่ยคิดง่ายๆคือทุกคนมีเงินมากขึ้น เพราะเวลาที่เราพูดถึงปริมาณเงินคือเงินทั้งหมดที่มีในระบบคือเงินของคนทั้งประเทศ ถ้าปริมาณเงินเพิ่มเงินของทุกคนมีมากขึ้น ก็จะทำให้ราคาสินค้าขยับสูงขึ้น นะคะเราลองนึกภาพว่าทุกคนเนี่ยมีเงินพร้อมที่จะจ่ายในการซื้อสินค้านะบางคนอาจจะแบบนะคะซื้อปากกาแท่งนี้นะคะจะบอกว่าปากกาแท่งนี้เนี่ยนะคะราคาพร้อมที่จะจ่าย10 บาทพร้อมที่จะจ่าย20 บาทพร้อมที่จะจ่าย30 บาทคือเหมือนทุกคนมีเงินเยอะนะพอทุกคนมีเงินเยอะปริมาณเงินมันมากก็แสดงว่ามันจะทำให้ส่งผลให้ราคาสินค้าเนี่ยมันสูงขึ้น ซึ่งในที่นี้หมายความว่าถ้าปริมาณเงินมันมากเกินไปมันก็จะนำไปสู่ปัญหาเงินเฟ้อ เงินเฟ้อในที่นี้คืออะไรเงินเฟ้อพูดง่ายๆเลยคือการที่ระดับราคาสินค้าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง พอคนมีเงินมากมันก็เหมือนเราถ้าเรามีเงินมากเราก็ใช้จ่ายได้ง่ายเห็นไหมคะสินค้าจะซื้อโอ้สินค้านี้ฉันอยากได้มากเลยนะคนขายขาย10 บาทปรากฏว่ามีคนอื่นอยากซื้อฉันให้ราคา20 บาท นะพอมีเงินเยอะนะคะมันก็ซื้อสินค้าง่ายราคาสินค้ามันก็ขยับสูงขึ้น ซึ่งในที่สุดถ้าเป็นการเพิ่มปริมาณเงินก็อาจจะนำไปสู่การเกิดปัญหาเงินเฟ้อขึ้นได้ ส่วนในทิศทางตรงกันข้ามทิศทางตรงข้ามคือถ้าปริมาณเงินลดลง ถ้าปริมาณเงินลดลงระดับราคาเนี่ยนะคะก็ย่อมมีแนวโน้มลดลงด้วยนั่นคือถ้า M ลด P ก็ลด ในที่นี้หมายความว่ายังไงถ้าปริมาณเงินลดนะเราลองนึกภาพทุกคนเนี่ยนะคะมีเงินน้อยลงเงินในกระเป๋ามีน้อยลงก็ได้พอมีเงินน้อยลงแสดงว่าการที่เราจะซื้อสินค้าเราต้องตัดสินใจมากขึ้นถูกไหมเอ๊ะสินค้านี้ฉันจะซื้อดีไหมหรือฉันจะยังไม่ซื้อดีเอ๊ะฉันมีตังค์ไม่พอที่จะซื้อถูกไหมคะงั้นถ้าปริมาณเงินลดลงนะคะระดับราคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มลดลง เพราะว่าพอเรามีเงินน้อยลงนะเราก็จะซื้อสินค้าเอ๊ะการตัดสินใจซื้อสินค้าเราก็จะซื้อสินค้าน้อยลงพอซื้อสินค้าน้อยลงแสดงว่าพ่อค้าก็จะต้องลดราคาสินค้า ไหมคะเพื่อให้สินค้าเขาขายออกดังนั้นในที่นี้ถ้าปริมาณเงินลดนะคะราคาก็จะต้องลดไปด้วย นะพูดง่ายๆคือ M และ P มีความสัมพันธ์ในทิศทางเดียวกันถ้าระบบเศรษฐกิจมีปริมาณเงินมาก ราคาสินค้าก็เพิ่ม ถ้าระบบเศรษฐกิจมีปริมาณเงินน้อยลงราคาสินค้าก็ลดลง นะคะซึ่งการที่ปริมาณเงินลดเนี่ยก็จะแก้ปัญหาเงินเฟ้อนะคะก็อาจทำให้นะคะ ปริมาณเงินก็คือถ้าสมมติปริมาณเงินลดลงเนี่ยนะคะก็ทำให้ราคาสินค้าลดลงก็เป็นการแก้ปัญหาเงินเฟ้อได้นะเพราะเงินเฟ้อคือการที่ราคาสินค้าสูงขึ้นนะคะ โดยในที่นี้เนี่ยนะคะ เมื่อกี้อาจารย์อธิบายเรื่องของตัว V และตัว T ไปแล้วนะคะ V ในที่นี้คือความเร็วในการหมุนเวียนของเงินนะ velocity of money นะคะอันนี้มาย้ำอีกทีนึงก็คือมันคือความถี่ที่เงินหน่วยหนึ่งจะถูกใช้ไปในการซื้อสินค้าและบริการในช่วงหนึ่ง อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นถ้าธนบัตรใบละ 1,000 ถูกใช้หมุนเวียนซื้อสินค้า 5 ครั้งใน 1 ปีอัตราการหมุนเวียนของเงินเนี่ยนะอัตราเร็วในการหมุนเวียนก็เท่ากับ 5 ก็เหมือนเมื่อกี้ยกตัวอย่างว่าถ้าอาจารย์มีเงิน 20 อาจารย์เอาเงินไปซื้อนะขนมนะคะจ่ายเงินไปนี่คือ 1 ครั้งถูกไหมคะแล้วแม่ค้าที่ขายขนมเนี่ยก็เอาเงินนี้ไปขายไปซื้อข้าวแกงนี่คือ 2 ครั้ง แล้วแม่ค้าที่ขายข้าวแกงเนี่ยก็เอา20 บาทเนี่ยไปซื้อน้ำนี่คือ 3 ครั้งแม่ค้าที่ขายน้ำนะคะอาจจะเอาเงินนี้เนี่ยนะคะไปซื้อ เครื่องเขียนนี่คือ 4 ครั้งถ้าสมมติว่าเงิน 20 ที่หมุนใน 1 ปีเนี่ยนะคะ มีการผ่านมือนะคะแบบนี้ 4 ครั้งก็คืออัตราการหมุนเวียนของเงินหรือว่าอัตราเร็วในการหมุนเวียนก็เท่ากับ4นะคะดังนั้นพูดง่ายๆคืออัตราการหมุนเวียนของเงินเนี่ยก็คืออัตราเร็วในการหมุนเวียนคือการที่เงินผ่านมือนะคะจำนวนคนเท่ากับเท่าไหร่ ส่วน T ในที่นี้ปริมาณ transaction นะคะคือปริมาณสินค้าและบริการที่ซื้อขายกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือที่ผลิตขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งก็ได้นะคะดังนั้นบางตำราเนี่ยนะคะบอกว่า T ในที่นี้เนี่ยนะมันก็คือผลผลิตที่เกิดขึ้นในประเทศนะคะก็คือตัว GDP นั่นแหละนะคือปริมาณสินค้าที่มันเกิดขึ้นที่มีการซื้อขายเกิดขึ้น นะอันนี้คือความหมายของทฤษฎีปริมาณเงิน ทฤษฎีปริมาณเงินเนี่ยนะคะใจความสำคัญอย่างที่บอกไปว่า หลักการของมันก็คือสมการหลักของทฤษฎีปริมาณเงินคือ MV เท่ากับ P คูณ T M คือปริมาณเงินเอาปริมาณเงินคูณด้วยการหมุนเวียนของเงิน M คูณ V จะเท่ากับ P คูณ T ก็คือราคาสินค้าคูณด้วยปริมาณการซื้อขาย ดังนั้นเนี่ยถ้า V กับ T มันคงที่ในระยะสั้นนะคะตัว M กับตัว P ก็จะมีความสัมพันธ์กัน เห็นไหมความสัมพันธ์ในนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ทางเดียวกันถ้าปริมาณเงินเพิ่มคนมีเงินเยอะขึ้นราคาสินค้าก็สูงขึ้น ถ้าปริมาณเงินลดลงคนมีเงินน้อยลงราคาสินค้าก็ถูกลงนะใจความสำคัญมีแค่นี้เองนะคะ อ่ะถัดมาเรื่องของนโยบายการเงิน monetary policy นะคะคำว่านโยบายการเงินคืออะไรในที่นี้นะคะนโยบายการเงินคือการควบคุมปริมาณเงินและสินเชื่อให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเพื่อบรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจ นะคะโดยเป้าหมายทางเศรษฐกิจเนี่ยเราก็เรียนกันมาแล้วในบทที่1ถูกไหมเป้าหมายทางเศรษฐกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเช่น 1. ให้การรักษาการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะอย่างเช่นการคาดการณ์ว่าปีนี้นะคะอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจจะเป็นเท่าไหร่มี growth เท่าไหร่นะคะ GDP ปีนี้จะมี growth ที่ 3% อย่างเงี้ยนี่คือ 1 การรักษาอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ 2. ในเรื่องของการรักษาเสถียรภาพราคา การรักษาเสถียรภาพราคาในที่นี้ก็คือ การรักษาเสถียรภาพราคาสินค้าภายในนะคะในประเทศ นั่นคือคำว่าเสถียรภาพคือการที่ราคาสินค้าไม่เปลี่ยนแปลงมากจนเกินไปถูกไหมคำว่าการรักษาเสถียรภาพก็คือพูดได้ง่ายคือไม่ให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อหรือว่าเงินฝืดขึ้นในระบบเศรษฐกิจ ส่วนประเด็นที่3นะคะเมื่อมีเสถียรภาพภายในก็ต้องมีเสถียรภาพภายนอกคือการรักษานะคะ เสถียรภาพภายนอก เสถียรภาพภายนอกเนี่ยนะคะที่เราเรียนไปนะมันก็จะขึ้นอยู่กับในเรื่องของระหว่างประเทศไหมการรักษาเสถียรภาพภายนอกก็คือพยายามให้นะคะไม่เกิดการขาดดุลการชำระเงิน นะการขาดดุลการชำระเงินคืออะไรหลักการขาดดุลการชำระเงินก็คือเงินถ้าขาดดุลการชำระเงินคือเงินไหลออกมากกว่าไหลเข้ามองง่ายๆถ้าเป็นตัวเราเมื่อเราจ่ายเงินออกไปถูกไหมคะจ่ายเงินไปมากกว่าเงินรายได้ที่เรามีแสดงว่าเราขาดเงินละนะเงินจ่ายไม่พอละถูกไหมคะและอันที่3ก็คือมาตรการก็คือพยายามไม่ให้เกิดการเขาเรียกว่าไม่ให้เกิดในเรื่องของการขาดเสถียรภาพภายนอกนะคะก็คือในเรื่องของเป้าหมายการรักษาเสถียรภาพภายนอกนะคะก็คือในเรื่องของการไม่ขาดดุลการชำระเงิน ส่วนประเด็นที่4นะประเด็นที่4เป็นเรื่องของ การว่างงานนะคะ พยายามรักษาให้ระดับอัตราการว่างงานอยู่ในระดับต่ำ นะคะคำว่าอัตราการว่างงานต่ำหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าใครอยากจะที่จะทำงานนะคะก็สามารถที่จะนะคะได้งานทำ นะคือสามารถที่จะหางานได้นะคะตอนนี้เราสังเกตง่ายๆถ้าเศรษฐกิจแย่เนี่ยนะคะอัตราการว่างงานก็จะสูงนะคนก็จะเตะฝุ่นเยอะ ส่วนประเด็นที่5ประเด็นสุดท้ายก็คือ ในเรื่องของ รายได้นะการกระจายรายได้ที่จะต้องเป็นธรรมนะคะอันนี้เราเรียนมาแล้วในบทที่1นะคะดังนั้นในเรื่องของการเงินนะคะเขาก็พยายามที่จะดำเนินนโยบายนะซึ่งการดำเนินนโยบายในที่นี้เนี่ยถามว่าดำเนินนโยบายเพื่ออะไรก็คือเพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจทั้ง5ข้อนี้นะคะโดย5ข้อนี้เนี่ยนะอย่างที่บอกไปว่าบางข้อมันอาจจะมีความขัดแย้งกันก็จะต้องเลือกว่าข้อไหนที่สำคัญนะซึ่งในที่นี้นะการดำเนินนโยบายการเงินพอเรารู้ว่าเป้าหมายคืออะไรนะคะเราก็จะมาเลือกดำเนินนโยบายการเงินให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่เกิดขึ้นซึ่งคำว่านโยบายการเงินเนี่ยมันคือการควบคุมปริมาณเงินและสินเชื่อ นะที่เราเรียนมาว่าเงินคืออะไรถูกไหมปริมาณเงินก็คือเงินที่มีในระบบเศรษฐกิจนะคะซึ่งแน่นอนว่านะคะมันก็จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการใช้เงินในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินนะเขาก็เลยพูดว่าเป็นเรื่องของการควบคุมปริมาณเงินแล้วก็สินเชื่อที่มีอยู่ในระบบนะคะโดยในที่นี้นะคะผู้ที่ทำหน้าที่ในการดำเนินนโยบายการเงินเนี่ยนะคะก็คือธนาคารกลางนะธนาคารกลางหรือว่านะคะเรียกว่าบางคนจะเคยได้ยินนะอย่างเช่นแบงก์ชาติอย่างเงี้ยนะถ้าประเทศเราก็คือธนาคารกลางก็คือธนาคารแห่งประเทศไทยนะ Bank of Thailand หรือว่าแบงก์ชาติ แบงก์ชาติเนี่ยจะทำหน้าที่ในการดำเนินนโยบายการเงินนะคะก็คือเขาจะดูระบบเศรษฐกิจนะดูภาวะเศรษฐกิจว่าภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันเป็นยังไงนะคะแล้วก็ควรจะดำเนินนโยบายการเงินอย่างไร โดยแบงก์ชาติหรือว่าธนาคารกลางเนี่ย เขาบอกว่าจะเป็นองค์กรที่เขาเรียกว่าเป็นองค์กรอิสระ องค์กรอิสระก็คือองค์กรที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับภาครัฐนะมีการดำเนินนโยบายโดยอิสระนะคะซึ่งการดำเนินนโยบายโดยอิสระเนี่ยนะมันช่วยเขาตรงที่ว่าการที่เมื่อวิกฤตเมื่อเศรษฐกิจเกิดปัญหาเขาสามารถที่จะตัดสินใจเรื่องของการแก้ปัญหาได้นะคะโดยในที่นี้เนี่ยอย่าลืมว่าถึงแม้ว่าเขาจะดำเนินนโยบายอิสระก็จริงนะคะแต่ว่าในเรื่องของการดำเนินงานเนี่ยก็ควรที่จะสอดคล้องกับนโยบายการคลังนะคะเพราะว่าในที่นี้จะได้ผลไปในทิศทางเดียวกันนะถ้านโยบายการเงินกับนโยบายการคลังเนี่ยผลมันขัดแย้งกันท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะมันก็ทำให้ไม่บรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจหรือว่าไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้นะคะนั้นในที่นี้นะคะอันนี้เขาก็เลยบอกว่าหลักการของธนาคารกลางก็คือดำเนินนโยบายโดยอิสระอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะคะในทางปฏิบัตินะคะก็อาจจะเกิดการชี้นำบ้างนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ยุคสมัยนะคะก็ว่ากันไปเป็นเรื่องของการดำเนินงานนะ อ่ะโอเคนะคะงั้นเดี๋ยวนะคะครั้งนี้เนี่ยนะคะเราก็จะพูดถึงนะคะในเรื่องของนโยบายการเงินที่เราพูดมานะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยนะคะเราจะมาขึ้นในเรื่องของประเภทของนโยบายการเงินนะคะแล้วเราก็จะมาดูว่าประเภทของนโยบายการเงินเนี่ยนะคะ มันมีกี่ประเภทนะคะแล้วก็ใช้อย่างไรบ้างนะคะรวมถึงพูดถึงในเรื่องของเครื่องมือของนโยบายการเงินในครั้งถัดไปนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะสิ่งที่อยากจะให้ทบทวนก็คืออยากให้เรา ไปดูว่านะคะเงินเนี่ยมันคืออะไรนะคะแล้วค่าของเงินคืออะไรนะสิ่งสำคัญเนี่ยนะคะที่มักจะ คืออย่างแบบฝึกหัดนะคะหรือว่าโจทย์ที่มักจะถามเลยก็คือในเรื่องของการคำนวณนะคะในเรื่องของการสร้างเงินฝากเพราะเงินฝากเนี่ยการสร้างเงินฝากเนี่ยมันเป็นหน้าที่หลักของธนาคารพาณิชย์นะคะอย่าลืมว่าการสร้างเงินฝากในที่นี้คือการให้สินเชื่อลองไปดูซิว่าวิธีการคำนวณนะคะการให้สินเชื่อ วิธีการคำนวณปริมาณเงินฝากที่สูงที่สุดที่เป็นไปได้สูตรที่บอกไป D เท่ากับ P หารด้วย R นะมีวิธีการคำนวณยังไงนะคะหลักการง่ายๆนะคะคือถ้าสมมติว่าเราเจอโจทย์ที่เป็นตัวเลขในการคำนวณเนี่ยนะคะเราลองทำโจทย์โดยการ ปิดโจทย์ก่อนก็ได้ปิดเฉลยก่อนนะคะแล้วก็อ่านโจทย์แล้วลองทำดูนะคะอันนี้ก็เคยออกบ่อยเหมือนกันในเรื่องหัวข้อพวกนี้นะคะก็อยากจะให้เรากลับไปทบทวนนะคะลองทำด้วยตัวเองดูนะคะบางทีพออาจารย์ทำให้ดูก็อาจจะง่ายนะคะลองปิดเฉลยนะคะแล้วก็ลองทำดูนะคะถ้าทำได้เนี่ย ก็จะทำให้เราเข้าใจนะคะได้มากขึ้นนะคะเอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะ ก็ อาจารย์จะพูดถึงในเรื่องของถึงแค่เรื่องของนโยบายการเงินเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาพูดนโยบายการเงินต่อนะคะรวมถึงวิธีการใช้นะคะดูซิว่านโยบายการเงินเนี่ยมันมีวิธีการใช้อย่างไรแล้วมันมีเครื่องมืออะไรบ้างนะคะก็จะได้รู้ว่าเครื่องมือตัวนี้เวลาที่เราได้ยินข่าวเนี่ยนะคะจะได้ฟังแล้วเข้าใจว่าเครื่องมือตัวนี้นะคะมันหมายถึงอะไรนะคะแล้วมันมีวิธีการใช้ยังไงแล้วจะได้รู้ว่าจะใช้เพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างไรนะคะงั้นวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะคะครั้งที่8นะคะขอบคุณค่ะ
เพียรเอาเพื่อชีวิตเรา รุ่งเรือง
ฟ้ารามยามเย็น แดดอ่อนลมเย็นทั่วเมือง มิตรมองนองเนือง แสงเรืองรำไรแสงใต้ส่องงาม กราบหลวงพ่อคุณ ไม่ลืมพระคุณทุกยาม จวบตะวันพันคืนฟ้าราม